พี่
ไหน
เหลือง เอาเหลือง
ไหนวะ
รุ่นเหลืองรุ่น โอ้โห ดูนั่น สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาหาเลาะป่า ดูเห็ดอีกแล้วจ้า นั่นแหละ
ไม่ไปไหนไหน
ดูสองนางรู้สึกว่าคึกคืนมาก ฝนตก
ยังไม่กรี๊ดค่ะนี่ยังน้อยค่ะ
ฝนตก ไหนอ่ะ
นั่นไงที่พี่ เหยียบทำไม
ไหนไหนไหน
ลูกน้อยนู่นนู่นนู่น
นี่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 เอา
ยังไม่กรี๊ดยังไม่กรี๊ดยังไม่ถึงเวลา
ยัง ใช่ไหมระวังไม้ทิ่มตาเด้อ อุ้ยดูสาวๆเขาเก็บเห็ด อุ้ยฮะฮะหูข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ อุ้ยเดี๋ยวตื่นเต้น คนถือกล้องน่ะตื่นเต้นกว่าคนเก็บไม่จะบอกให้
คนเก็บบอกว่าพวกคืน
เก็บได้ไหม
แม่บอกนะ
นี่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 
ด้วยเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ว่าลูกใหญ่ตึงลูกเล็กแนวเลย
ไม่นี่ไม่ใช่ลูกง่ายนี่แต่มันไม่แบบโค้ง
นู่นนู่นนู่นเหยียบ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 
น้ำเนี่ย พี่เก็บไปเลย
เก็บไปเลยพี่เนี่ยดอกดูสิ ขามันยาวๆนี่
อุ้ยนี่คืออะไร
<laughs> ขามันยาวเนอะ
ตัวดูของฉันสกปรกสิ
นี่คืออะไร
ใช่ไหม
โอ้น้องข้างในอย่างนั้นเล็กไปผี
พี่
ไหนอ่ะ
ไปรวมข้างใน
เหยียบแล้วนั่นตรงขาซ้ายพี่ออนพี่จีอ่ะ พี่ออน เดินไป โอ้ยพี่ เหลือง เอาเหลือง
ไหนวะ
รุ่นเหลืองรุ่น ใช่ไหมตื่นเต้นเนาะ
แล้วพี่กรี๊ดเลยนะ
ว่าอยากเก็บไม่อยากคน
ฉันเก็บอาการแล้ว
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยดูสิ อุ้ยดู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 อ่ะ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 มองหน่อยมองหน่อย ป๊าดทุ เอาให้หมดทุกเม็ด
พรุ่งนี้ออกแต่เช้าเลยนะ ไม่ต้องทำงานบงงานบ้านหรอก
<laughs> งานว่ากันว่าต้องทำไหม
ลุกขึ้น หุงข้าวกับข้าวเลย
ไม่ทำไว้ตั้งแต่คืนนี้ล่ะดูนี่โอ้โห ดูนางเก็บโอ้โห ตรงนี้ก็ดอกใหญ่งั้นนะ
ให้เอาหมดเลย
ใช่
ไม่เก็บไว้ให้คนข้างใน
ใจเย็นมีแต่เราสามคนนี่แหละเอาเก็บเก็บเก็บ แม่เจ้า เอาลืมถ่ายวิดีโอเอาใหม่
โอ้ย้
โอ ย ดูแต่ละนาง
ใน รถอีก3 กิโลคิดดูสิ มันจะไหวเหรอ
คลีนให้ตายเลย เอาเป็นไง เป็นไงสู้ใช่ไหม สู้ชีวิตไหม สู้ชีวิตใช่ไหม
พรุ่งนี้ออกแต่เช้าไง
เอาดิ จัดให้ ขอให้บอก จัด นี้เวลาเท่าไหร่ 2 ทุ่มใช่ไหมยังไม่3 ทุ่มเชื่อ ไม่แคร์เวลาหรอกเชื่อ
โอ้เวลาก็แค่นั้นแหละเก็บให้หมดนั่น
นี่อีก นี่อีก
ไม่ใช่ว่ามาแล้วนี่
นี่ เริ่มไม่มีเสียงแล้ว คนบางคนก็เริ่มจะแบบว่า หนูไม่เอาแล้ว เห็นไหม ดูแต่ละคนเก็บเห็ด วันนี้เก็บเห็ดรีบเวลาน้อย
นี่ขนาดน้อยนะเนี่ย
ขาเคอไม่ตัด อุ้ยอยู่ใต้ นี่พี่อยู่ใต้กิ่งไม้นั่นน่ะ
เออ นี่มา
จัดจัดจัด เพื่อนๆเอ้ย เก็บมาแล้วก็มาทำความสะอาด ได้เกือบจะ3 โลจ้า นี่ เก็บเห็ดรีบค่ะ ตัดมั่งไม่ตัดมั่ง ดูสิ <laughs> ดูดอกนี้ไม่ตัด นี่ เพราะว่ามันจะมี คลิปไม่ค่อยยาวค่ะ วันนี้ไม่มีเวลาทำคลิป มัวแต่วิ่งเก็บเห็ด กลัวมันค่ำ พอกลับมาก็นี่ก็ดอกที่ตัด พอกลับมาก็มานั่งปัดค่ะ มานั่งปัดใช้แปรงอันนี้ปัด ทำความสะอาด แล้วเราก็จะขายจะส่งต่อให้ลูกค้าประจำเรานะจ๊ะ นี่จ้า เก็บเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาด เก็บเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดด้วยจ้าเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวนี้ดอกเล็กดอกน้อยถ้ามันเคลียร์มาแล้วมันหักก็เอาจ้า ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ก็ ลูกค้ามักค่ะ ลูกค้ามักเพิ่นว่าน้ำมันบ่หลายมันแน่น มันแน่นจ้ะ เดี๋ยว ขออนุญาตคลีนเห็ดต่อเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ เพราะว่ากลัวมันสิเสร็จคือมันดอกน้อย ฝากเพื่อนๆเบิ่งคลิปนี้ให้มันจบในเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นเฉพาะคลิปนี้หลายๆคลิปนะจ้ะ ก็อยาก นี่เพื่อนๆเขามาเบิ่งหลายๆ สิได้เซาคิดฮอดบ้าน เขาหน้าร้อนก็บ่มีหยังดอกเด้อค่ะนี่ เก็บเห็ด เข้าป่า ให้ธรรมชาติมันบำบัดบางทีก็ผ่อนคลายดี น่าให้ใจฮักค่ะ มักหลาย เก็บเห็ด เก็บซุปีค่ะ มาอยู่นี่10 กว่าปีก็เก็บมาตั้ง10 กว่าปีนั่นแหละค่ะ นี่ นี่เนาะจ้ะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะเด้อ สิคลีนเห็ดให้มันแล้วก่อน เดี๋ยวมันสินี่เป็นทรงเมื่อยๆ มื้ออื่นก็สิได้ส่งต่อให้ลูกค้าเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย